ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังบวกวันละนิด YouTube Channel ที่จะให้กำลังใจคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึง สาม วิธีหรือเทคนิคในการเอาชนะคำหลอกลวง หลายๆครั้งในชีวิตเรามักจะเจอคนที่หลอกลวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเรียน เรื่องความสัมพันธ์ หรืออะไรต่างๆนานา เรามาดูวิธีที่หนึ่งกัน ตั้งสติ ตั้งสติว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไร และคุณกำลังเป็นใคร และคุณกำลังเจอเรื่องอะไรอยู่ อย่ามองคุณค่าของตัวเองเปลี่ยนไป เพียงเพราะคำหลอกลวง หรือการที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั้น คุณมีคุณค่ามากกว่าคำหลอกลวงหรือคำชื่นชมยินดีที่มันไม่จริงจัง อย่าลืมว่าเมื่อเขาเฟกกับคุณ เขาก็เฟกกับตัวของเขาเองด้วย วิธีที่สองคือ พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจได้ เช่นคุณพ่อ คุณแม่ เพื่อน คนที่คุณรัก หรือใครสักคนที่คุณอาจจะไม่รู้จัก เพื่อที่คุณจะได้พูดคุยและระบายความรู้สึกที่อัดอั้นในใจ คุณไม่ควรเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียว ความรู้สึกหรืออารมณ์ในแง่ลบก็เหมือนกับไฟที่สุมอยู่ในทรวงอก หากคุณมีใครสักคนที่รับฟังคุณ มันจะช่วยให้ไฟนั้นค่อยๆดับลง คนรอบข้างของคุณ แต่ก็โปรดระวัง คนรอบข้างของคุณอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ไฟนั้นดับลง แต่ช่วยสุมไฟนั้นให้มันแรงมากขึ้น แต่มันก็ดีที่จะมีใครสักคนรับรู้ความรู้สึกของคุณ การทำเช่นนี้ไม่ได้แสดงว่าคุณอ่อนแอ การระบายความรู้สึกการพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจได้ นั้นเปิดโอกาสให้คุณ และคนที่คุณคุยด้วยแสดงความเห็นอกเห็นใจกัน แสดงความรักความเมตตา เป็นพลังบวกให้กันและกัน ต่อไปเราจะมาพูดถึงวิธีสุดท้ายนั่นก็คือวิธีที่สาม มุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ต่อไป คนโกหกอาจจะคอยบอกกับคุณว่าคุณต้องทำอย่างนี้สิ คุณถึงจะสามารถทำได้ หรืออาจจะให้ความหลังลมๆแล้งๆกับคุณทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการคุณอย่างแท้จริง คุณอาจจะดูเหมือนคนโง่ และรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่จงจำไว้ว่าเรามีตัวเลือกเสมอ เลือกที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าหรือ งมงาย หมกมุ่นกับปัญหาเดิมๆ คำหลอกลวงที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ มัวแต่คิดว่ามันเป็นความผิดของตัวเรา อย่ามัวแต่จมอยู่กับความทุกข์ ชีวิตของเรามีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถทำได้ ถ้าเราอยากจะทำ โฟกัสที่เป้าหมายต่อไป และลึกไว้เสมอว่ามีคนคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณ เพจนี้ก็เช่นเดียวกัน พลังบวกเป็นกำลังใจให้กับคุณทุกคนที่กำลังต่อสู้กับชีวิต ที่กำลังเจอกับปัญหาและอุปสรรค พวกเราพร้อมที่จะอยู่กับคุณ เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ เพราะพวกเราต่างเจอกับความยากลำบาก ซึ่งเราก็ต้องการกำลังใจจากกันและกัน คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้โง่เขลาอ่อนแอ คุณไม่ได้เป็นคนขี้แพ้ เพราะคำว่าแพ้กับชนะ มันอยู่ในเกมเท่านั้น ชีวิตเป็นมากกว่าการเล่นเกม เราเดิมพันมากกว่านั้น จงสู้ต่อไปอย่าท้อถอย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา